75ก็ไม่ออกเลยนะ แล้วอั้นด้วยนะ
พี่วิทย์เอาอะไรนะ
บอกให้
79
ก็ยังไง 97ยังไม่ได้
สวยอยู่
เลขสวยอยู่
เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน กองนี้ 12 ล้าน
ครับ
นี่ละไอ้ 6 ล้านเอง
ขอให้โดนได้ อย่าลืมนะ ขอให้เฮงๆ ในชีวิตเลยไม่เคยกล้าขายก็ต้องกล้าขายเพื่อลูก ขอบคุณครับ หลายๆ ขอให้เฮงๆ เด้อ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ปกติเจนี่สั่งหวยชุด
จ็อบ
15 ใบ
12 ล้านนั่นไอ้ยังอยู่ในนั้น <laughs> ทีนี้เอาไปไม่ใช่เลย
ถ้าเกิดถูกออกมาแล้วถ่ายรูป
เล็กใหญ่เลย
12 ล้าน
เดี๋ยวเกิดหายไปเดี๋ยวไม่มีหลักฐาน ต้องถ่ายหลักฐานไว้ก่อน
เอาเลขสวยอยู่ สวยอยู่ มักนำอยู่
คนมันก็ไม่ลุ้นรางวัลที่หนึ่งหรอก ขอให้ได้สองตัว
ครับ ครับ
ลุ้นสองตัวก็สามตัว
เออ ลุ้นสามตัวกันนั่นแหละ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
จ้า ไป
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากครับ
โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไร
ขายหมดขายเกลี้ยง ค่ะ